ตื่นเช้ามาเราก็จะจิบน้ำอุ่นหน่อยให้คอมันชุ่มชื้น แก้วน่ารักจังเลยอะชอบมากเลยแก้วใบนี้ซื้อมา รู้สึกกินแล้วน้ำอร่อยขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วอะ เช้านี้เราว่าเราจะทำเมนูไข่ ทำเมนูไข่อะไรดีอะ จะไข่เจียวหรือว่าไข่คนดี คิดว่าทำไข่คนน่าจะเข้ากับขนมปังไหม นี่ไข่คนแล้วก็ ขนมปังเช้านี้ อาหารเช้าวันนี้ อันนี้เป็นวิตามินที่เคททานช่วงนี้ เคททานมาประมาณ เจ็ด วันแล้วทุกคนน่าจะเห็นจาก vlog ที่แล้วที่เรา unpack ไป ซึ่งเราก็บันทึกรูปผลลัพธ์ในแต่ละวันที่เราทานว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเท่าไหร่ ทุกคนก็ลองดูนะว่าเราทานแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่โดยส่วนตัวเราอะเรามองว่ามันก็เห็นผลลัพธ์อยู่นะ ซึ่งสองตัวนี้ทุกคนไม่ใช่ยานะที่จะกินแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงปุบปับอะคือมันต้องกินไปสักระยะหนึ่งอย่างเราทานมาประมาณเจ็ดวันเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความเปลี่ยนแปลงนิดนึง แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงมากมากเท่าไหร่ก็ลองต้องทานต่อไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเราก็กินไปสักพักละ ก็คือเหลือเท่านี้ ซึ่งเคจะกินเป็นเซตสี่บวกเจ็ด อืม มันเป็นเซตที่ค่อนข้างดังของเขา จริงๆเขามีหลายสูตรมาก มีประมาณแปดสูตร ก็ถ้าทานก็จะขึ้นอยู่กับปัญหาผิวของแต่ละบุคคล คือปกติเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวหรอก แต่ว่าก็ใกล้ๆของการเป็นรอบเดือนมันก็จะมีสิวฮอร์โมนทุกครั้งเลยอ่ะ อืม อันนี้ก็ทานบำรุงไว้ ตัวนี้เขาเคลมว่าไม่มี side effect นะคะ สูตรสี่จะเป็นสูตรดูแลเกี่ยวกับเรื่องสิว เราจะทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด หลังอาหารเย็นหนึ่งเม็ด จะเป็นสารสกัดจากพวกผักและผลไม้เหมือนกัน จะเป็นกีวีแล้วก็ใบบัวบก อันนี้สูตรเจ็ด ส่วนผสมของตัวนี้ก็สารสกัดจากธรรมชาติ จะเป็นพวกผักแล้วก็ผลไม้เหมือนกันสูตรสี่เลย อะไรพวกเนี้ยก็คือมันก็เป็นผลไม้อะเนาะ มันก็ปลอดภัยแล้วก็มันไม่ใช่ยา เป็นแค่วิตามินบำรุงเสริมเฉยๆอย่างที่บอกไว้ เราจะทานวันละสองเม็ดหลังอาหารเช้า คือถ้าเกิดใครอยากลองทานแบบเคส ซื้อได้ที่ Watsons Konvy แล้วก็ Shopee แต่ว่าช่วงนี้ขนาด สิบห้า แคปซูลน่ะ เขามีโปรโมชั่นจัดอยู่ที่ Watsons ซื้อชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเองทุกคน มันเหมือนแบบลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ แล้วว่ามันก็เป็นขนาดราคาที่โอเคเลยนะทุกคนก็ลองไปดูนะ เขาจะเริ่มจัดโปรกันวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ มีนา ใครอยากลองทานก็ลองไปซื้อดูนะ โปรถูกมากเลย นี่ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่จะใช้แต่งหน้าวันนี้ก่อนที่จะออกไปข้างนอก เยอะไหมก็นิดหน่อย แล้วก็ลิปตัวใหม่ที่ซื้อมาอยากลองใช้ เดี๋ยววันนี้ลองมาแต่งหน้าดีกว่า แล้วก็เราก็จะม้วนผมด้วยเครื่องนี้ เดี๋ยวรอเครื่องร้อนแป๊บหนึ่ง เราชอบใช้ตัวนี้มากเลยอ่ะ มันม้วนง่ายดีอ่ะ แบบเราแค่เอาผมเข้าไปในนี้ใช่ไหม แล้วเราก็หมุนหมุน เดี๋ยวเราจะม้วนให้ดู นี่ ใช้สเปรย์ฉีดบำรุงผมก่อน ประมาณนี้ เอ๊ะ หวี หวีเราหาย หวีเราหายไปไหนอะ หวีหายไปไหน ทุกคนเมื่อกี้เราเป่าผมเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็หาหวีตัวเองไม่เจอ <laughs> ต้องไปหยิบหวีอันใหม่มา งงมาก เราชอบม้วนออกไม่ค่อย ไม่ค่อยม้วนให้มันแบบเข้าอะพอมันม้วนออกแล้วมันจะเป็นแบบ ยังไงดีมันจะแบบอย่างเงี้ย ก็สากนิดนึง แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็วันนี้ใส่เป็นเสื้อยืดแล้วก็ เป็นกระโปรงสีครีมน่ารักดีเนาะ แล้วก็กระเป๋าสีน้ำตาล เดี๋ยวเรา จะออกไปข้างนอก